เนี่ยกินได้ไหม
แกงปีนี่ แต่พี่กันครับมั้ง
แกงปีบ่
อืม
แกงเสียง
ลูกเก็ม อะไรมา
มันขยะแต่ได้ เอา ตามพี่กันมาเดี๋ยวนี้
เออ
จริงเป็นเนี่ยจ้างอยู่นะแกงปีอะ
ใช่เตี้ยจำอะ นี่อะไร
แกงปีเป็นเนี่ยจ้างอยู่นะ อันดับแรกเราใส่น้ำห้าลงไปก่อนก่อนก่อนจะ
นี่โป้มึงกะ ทำหอมทำจะไข่ก่อนมึงเลียก่อน
ใช้นี่ก่อนยา
ว่าไปไปใช่แหละ ใช่มันรู้มึง
ทำมัน
เฮ้ยเนาะ
แต่ว่าไอ้มันง่ายมันง่ายล่ำมันเป็นอย่างเงี้ยอันยากไปเนี่ยปีไป
เอออันกับ เนี่ยปีกัน
แกงสองหัวเลยกะ
อืม
แกงไรเตะว่ะ
ไหนแหละ
แกงปีครับแกงปี แกงเป็นห้องครับแกงสิบสองเดือนแน่
อืม
ใส่จิ้นหมูหน่อยเดียว ขอเด้อ
ชื่อถูกเก็บมาเหรอ
ขอลองเด้อเอ้ย ใส่เด้อใส่สักหน่อยเด้อจิ้นนะ
ใช่อะ ล้ำ ใส่ห้าก็ถูกเก็บกับหมอแล้ว
ใช่ งามเนาะปีนี้เนาะสีม่วงนี่เนาะ
อืม
งามงามเลยเนาะ อันนี้เนี่ยเหมาะครับนี่กรอบเหมาะนี่ขวางครับ อันนี้เขาจะเอาแกงนะครับอันเนี้ยที่เปิ่นใจกันนะมันจะกรอบเหมาะดีขนาดนั้นนี่ เอ๊ะเนาะ
ไอ้เงามีไปเกี่ยวได้ยัง เปิ้นเขาขาวๆตรงไหนมันก็แกง
เป็นแกนในมันเจ๋นั่น
ว่าไปละ ปีไม่แกนไหน
เออ
อย่าไปคุยรู้ไปขวางไหนเก็บมาดึก
ก็นี่กะลำกรอบจะตายนี่
<coughs> ไปเกี่ยวได้ยัง เอาไปเงาเงาแกงกินคนเดียวกันนั่นอัน อ่าไปเลย
แล้วแต่ตามพิง
บอ
เอามาสัก สี่สิบไปซื้อจิ้นหมูใส่สักสี่สิบไปกระดูกก็ยังดีไป
ไปซื้อกันมีตังค์
เอ้ยเดี๋ยวไปเอาเป็นเอาจิ้นหมูมานานเดียว โอเคอ่ะใส่ตัวนะ
มีตังค์ไปซื้อมากะ
ลงบินแม่กะ
เพราะล่ำ
<laughs> ใส่กระปุกเก็บแต่อันนี้มาเดี๋ยวนี้ จุก้ามีก้าหมู
บอ